สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมทุกๆท่านครับผม วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมครับ ผมมีมาฝาก เจ็ด คู่อย่างเช่นเคยครับ คู่แรกครับจะเป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางด้านฮัมเดนไลซิกครับ คู่ที่สองครับเป็นทางด้านเวโรนาครับ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางด้านเอซีมิลาน คู่ที่สามครับเป็นทางด้านคิโรนาครับ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางด้านบายาโดลิดคู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านลูตันทาวน์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ คู่ที่ห้าครับเป็นทางด้านวีคอมวันเดอร์เลอร์ครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านโบตัน คู่ที่หกครับเป็นทางด้านสต็อคพอร์ตครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านปีเตอร์โบโล และคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านฮัมบูร์กครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านเอเซอักมา ก่อนจะไปรับชมรับฟังครับ ฝากกดถูกใจ กด Subscribe และอย่าลืมครับกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางพวกเรา ส่วนใครครับที่อยากจะเข้าบ้านเขียว สามารถจิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ ตอนนี้ครับผมกำลังจัดกิจกรรมปีใหม่ แจกเสื้อกีฬาพรีเมียม กระเป๋า นาฬิกา ลำโพง และกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ใครสนใจครับเข้ามาร่วมสนุกกิจกรรมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่คู่แรกครับ เป็นศึกบุนเดสลีกาเยอรมันครับ คู่ระหว่างทางด้านบาเยิร์นมิวนิกครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านฮาเลมไลซิกครับ คู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองครึ่งครับ ที่สนามอาริอันอารีนาครับแฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ หนึ่งจุดห้า สถิติการเจอกัน ห้า นัดล่าสุดของ สอง ทีมครับบาเยิร์นครับชนะ หนึ่ง ครับไลซิกชนะ สอง และเสมอกันไป สอง เกม นัดล่าสุดครับบาเยิร์นครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้แบบสุดมันครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ตารางคะแนนล่าสุดครับบาเยิร์นครับแข่ง สิบสี่ ครับชนะ สิบ เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ได้ สี่สิบสอง เสีย สิบสอง มี สามสิบสาม คะแนนอยู่ที่ หนึ่ง ของตาราง ส่วนด้านไลซิกครับแข่ง สิบสี่ ครับชนะ แปด เสมอ สาม แพ้ สาม ได้ ยี่สิบสาม เสีย สิบห้า มี ยี่สิบเจ็ด คะแนนอยู่ที่ สี่ ของตาราง วันนี้ครับบาเยิร์นมิวนิกครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านโทมัสมุลเลอร์ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านซาเน่ครับกับโอลิเซ่ครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุก ส่วนด้านไลซิกครับมาในแผน สาม ห้า สอง ครับมีทางด้านนิโคเทียครับกับเซตโก้ครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ ฟอร์ม ห้า นัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านบาเยิร์นมิวนิกครับชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง นัดล่าสุดครับออกไปพลาดท่าให้กับทางด้านไนท์มาที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง ส่วนด้านไลซิกครับชนะ สาม แพ้ สอง นัดล่าสุดครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ที่ สอง ประตูต่อหนึ่ง วันนี้ครับเจ้าบ้านครับยังมีตัวเจ็บอยู่เยอะครับแต่ยังดีครับที่ได้แฮร์รี่เคนกลับมายืนประจำการเป็นที่เรียบร้อยครับส่วนด้านทีมเยือนครับก็มีตัวเจ็บอยู่เหมือนกันครับแต่ไม่ใช่ตัวหลักครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับถึงจะพลาดท่าแพ้ในนัดที่แล้วมาครับแต่วันนี้ครับได้เล่นในบ้านครับและยังมีทางด้านแฮร์รี่เคนครับกลับมายืนประจำการแล้ววันนี้ครับไลซิกครับคงเหนื่อยแน่นอนครับแม้ถึงจะเคยชนะบาเยิร์นในบ้านมาก็ตามครับแต่วันนี้ครับคงไม่ได้แต้มกลับบ้านไปอย่างแน่นอนสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ สองศูนย์ หรือไม่ก็ สามศูนย์ ครับคู่ที่สองครับเราไปที่ศึกกันโชซีเรียอาอิตาลีครับคู่ระหว่างทางด้านเวโรนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้าน เอซี มิลานครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสอง องสี่สิบห้า ครับที่สนามเบเกโกตี้สเตเดียมครับแฮนดิแคปครับเปิดไปที่ทีมเยือนครับลบหนึ่งลูกสถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับเป็นทางด้าน เอ ซี มิลานครับชนะทั้งหมดห้าเกมรวดครับนัดล่าสุดครับเวโรนาครับเปิดบ้านแพ้คาบ้านให้กับทางด้าน เอ ซี มิลานไปที่สามประตูต่อหนึ่งตารางคะแนนล่าสุดครับเวโรนาครับแข่งสิบหกครับชนะห้าแพ้สิบเอ็ดได้ยี่สิบเอ็ดเสียสามสิบเก้ามีสิบห้าคะแนนอยู่ที่สิบเจ็ดของตารางส่วนด้าน เอ ซี มิลานครับแข่งสิบห้าครับชนะหกเสมอห้าแพ้สี่ได้ยี่สิบสี่เสียสิบหกมียี่สิบสามคะแนนอยู่ที่แปดของตารางวันนี้ครับเวโรนาครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับมีทางด้านมิสตานครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านฮาลุยครับกับฟุกชอปครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกส่วนด้าน เอ ซี มิลานครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านแทมมี่อับบาฮัมครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านลีโอครับกับชุกเวฟครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านเวโรนาครับชนะหนึ่งแพ้สี่นัดล่าสุดครับออกไปเอาชนะปาม่ามาได้แบบสุดมันครับที่สามประตูต่อสองส่วนด้าน เอ ซี มิลานครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอเจนัวไปแบบไม่มีสกอร์ครับที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับเจ้าบ้านครับฟอร์มยังแย่อยู่ครับถึงแม้ว่านัดล่าสุดครับจะเฉือนเอาชนะมาได้ก็ตามครับแต่วันนี้ครับต้องมาเปิดบ้านเจอกับทางด้าน เอ ซี มิลานครับที่ไม่เคยชนะมาเลยส่วนด้านทีมเยือนวันนี้ครับไม่มีทางด้านภูวิสิตครับที่ได้รับอาการบาดเจ็บครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับ เอ ซี มิลานครับน่าจะชนะได้แบบสบายๆครับแต่คงยิงไม่ขาดครับพอนัดต่อไปครับต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านโรม่าครับคงต้องเก็บตัวไว้ครับแล้วก็นัดนี้ครับโฟกัสแค่ผลชนะก็พอครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่ที่สามครับเราไปที่ศึกลาลิก้าสเปนครับคู่ระหว่างทางด้านคิโลนาครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านบายาโดลิดครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามมอนติลิวีครับแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับลบหนึ่งทับ หนึ่งจุดห้า สถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับคิโลนาครับชนะสองครับบายาโดลิดชนะสองและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับบายาโดลิดครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ตารางคะแนนล่าสุดครับคิโลนาครับแข่งสิบเจ็ดครับชนะหกเสมอสี่แพ้เจ็ดได้ยี่สิบสามเสียยี่สิบห้ามียี่สิบสองคะแนนอยู่ที่สิบของตารางส่วนทางด้านบายาโดลิดครับแข่งสิบเจ็ดครับชนะสามเสมอสามแพ้สิบเอ็ดได้สิบสองเสียสามสิบสี่มีสิบสองคะแนนอยู่ที่สิบเก้าของตารางวันนี้ครับคิโลนาครับมาในแผน สาม ห้า สอง ครับมีทางด้านดันลูมาครับกับยาเซอร์ครับยืนเป็นคู่หน้าช่วยกันจบสกอร์ส่วนทางด้านบายาโดลิดครับมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับมีทางด้านซูซ่าครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านโมโลครับกับอันวาครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านคิโลนาครับเสมอสองแพ้สามนัดล่าสุดครับออกไปแพ้ให้กับมายองก้าไปที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนทางด้านบายาโดลิดครับชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเอาชนะบาเลนเซียไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับฟอร์มเจ้าบ้านครับยังแย่อยู่เลยครับยังหาชัยชนะไม่เจอเลยและวันนี้ครับยังมีตัวติดโทษแบนอยู่อีกกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับตอนนี้ครับยังหาโมเมนตัมของทีมยังไม่เจอครับรูปเกมเลยออกมาเป็นแบบนี้แล้ววันนี้คงทำอะไรทีมเยือนไม่ได้ สกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งหนึ่ง ครับคู่ที่สี่ครับเราไปที่ศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับคู่ระหว่างทางด้านลูตันทาวน์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสามตรงครับที่สนามเควินเวิร์คครับแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับรบปอสถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับลูตันทาวน์ครับชนะสามครับดาร์บี้ชนะสองและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับดาร์บี้ครับเฉือนเอาชนะไปได้ที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ตารางคะแนนล่าสุดครับลูตันทาวน์ครับแข่งยี่สิบเอ็ดครับชนะหกเสมอสี่แพ้สิบเอ็ดได้ยี่สิบสามเสียสามสิบเจ็ดมียี่สิบสองคะแนนอยู่ที่สิบเก้าของตารางส่วนด้านดาร์บี้ครับแข่งที่ยี่สิบเอ็ดครับชนะหกเสมอหกแพ้เก้าได้ยี่สิบหกเสียยี่สิบหกมียี่สิบสี่คะแนนอยู่ที่สิบสี่ของตารางวันนี้ครับลูตันทาวน์ครับมาในแผน สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับมีทางด้านมอริสครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านอเดบาโยครับกับเจคอบครับยืนซ้ายขวาช่วยเล่นเกมลุกส่วนทางด้านดาร์บี้ครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านมาคัสครับเจอรี่ครับแล้วก็โจนาธานครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านลูตันทาวน์ครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดครับออกไปแพ้ให้กับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ไปที่สองประตูต่อศูนย์ส่วนด้านดาร์บี้ครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มบอลมัดไปแบบสบายๆครับที่สี่ประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับฟอร์มเจ้าบ้านครับยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับส่วนด้านทีมเยือนครับก็เพิ่งมาดีในสองนัดที่แล้วครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเต็มที่ครับเจ้าบ้านครับก็ได้แค่เสมอครับหรือไม่ก็แพ้ด้วยซ้ำสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ ศูนย์ศูนย์ หรือไม่ก็ หนึ่งศูนย์ ครับคู่ที่ห้าครับเราไปที่ศึกลีกวันอังกฤษครับคู่ระหว่างทางด้านวีคอมวันเดอร์ครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของด้านโบตันครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนามอดัมปาร์คแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับลบปอสถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับวีคอมครับชนะสองครับโบตันชนะสามนัดล่าสุดครับโบตันครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะไปได้ที่สองประตูต่อหนึ่งตารางคะแนนล่าสุดครับวีคอมครับแข่งสิบเก้าครับชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้สองได้สามสิบสี่เสียยี่สิบสองมีสามสิบสี่คะแนนอยู่ที่หนึ่งของตารางส่วนนั้นโบตันครับแข่งสิบแปดครับชนะเก้าเสมอสามแพ้หกได้ยี่สิบแปดเสียยี่สิบเก้ามีสามสิบคะแนนอยู่ที่แปดของตารางวันนี้ครับวีคอมครับมาในแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ครับมีทางด้านริชาร์ดครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านออนเยตินครับกับลูบาร่าครับยืนซ้ายขวาช่วยกันทำเกมลุกส่วนด้านโบตันครับมาในแผน สาม สี่ สาม ครับมีทางด้านดิออนครับวิกเตอร์ครับแล้วก็แม็กเคที่ครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านวีคอมครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับเปิดบ้านอัดกิวี่ไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งครับส่วนด้านโบตันครับชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับแพ้คาบ้านให้กับวีแกนไปที่สองประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับโบตันครับเล่นเกมเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับและต้องออกมาเยือนทางด้านวีคอมครับที่เล่นในบ้านได้ดีแบบนี้ครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับเจ้าบ้านครับเฉือนชนะอย่างแน่นอนครับแต่อย่างไรก็ดีครับเกมนี้ครับน่าจะมันอย่างแน่นอนครับน่าจะเปิดเกมลุกใส่กันตั้งแต่ครึ่งแรกสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ สองหนึ่ง หรือไม่ก็ สามสอง ครับคู่ที่หกครับเราไปที่สต็อคพอร์ตครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านปีเตอร์โบโลครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองสี่สิบห้าครับที่สนามเอ็ดลี่พาร์คครับแฮนดิแคปครับเปิดมาที่เจ้าบ้านครับลบ ศูนย์ ศูนย์จุดห้าทับหนึ่ง คู่นี้ครับเคยเจอกันมาสองเกมครับแล้วก็เป็นทางด้านปีเตอร์โบโลครับชนะหนึ่งครับและเสมอกันไปหนึ่งเกมนัดล่าสุดครับปีเตอร์โบโรครับเปิดบ้านถล่มไปที่สี่ประตูต่อหนึ่งตารางคะแนนล่าสุดครับสต็อกพอร์ตครับแข่งยี่สิบครับชนะเก้าเสมอหกแพ้ห้าได้สามสิบสองเสียยี่สิบเอ็ดมีสามสิบสามคะแนนอยู่ที่ห้าของตารางส่วนด้านปีเตอร์โบโรครับแข่งสิบเก้าครับชนะเจ็ดเสมอสามแพ้เก้าได้สามสิบเจ็ดเสียสามสิบห้ามียี่สิบสี่คะแนนอยู่ที่สิบสามของตารางวันนี้ครับสต็อกพอร์ตครับมาในแผน สาม สี่ สาม ครับมีทางด้านแพรรี่ครับลูตันครับแล้วก็วิลเลียมครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้านปีเตอร์โบโรครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านโจนครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านมาซิกครับกับเซียเฮครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านสต็อกพอร์ตครับชนะสองแพ้สามนัดล่าสุดครับออกไปแพ้สตีวีเนสแบบสุดมันครับที่สองประตูต่อหนึ่งส่วนด้านปีเตอร์โบโรครับชนะสามแพ้สองนัดล่าสุดครับเปิดบ้านถล่มนอตแฮมตันไปที่สามประตูต่อศูนย์คู่นี้ครับถึงเจ้าบ้านครับสต็อกพอร์ตครับจะอยู่ที่หนึ่งของตารางก็จริงครับแต่ฟอร์มยังไม่ค่อยสม่ำเสมอเท่าไหร่ครับและต้องมาเจอกับทางด้านปีเตอร์โบโรครับที่ฟอร์มกำลังมาดีครับกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าปีเตอร์โบโรครับไม่น่าจะแพ้กลับบ้านครับหรือไม่เผลอๆครับกลับมาชนะด้วยซ้ำสกอร์ที่คาดว่าจะจบครับอยู่ที่ หนึ่งหนึ่ง หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับคู่สุดท้ายครับเราไปที่ฮอลแลนด์ดิวิชั่นสองครับคู่ระหว่างทางด้านฮัมบูร์กครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้าน เอ แซด อักมาครับคู่นี้ครับเตะกันตอนตีสองตรงครับที่สนามเคสสเตเดียมครับแฮนดิแคปครับเปิดไปที่เจ้าบ้านครับลบปอสถิติการเจอกันห้านัดล่าสุดของสองทีมครับฮัมบูร์กครับชนะสามครับอักมาครับชนะสองนัดล่าสุดครับอักมาเปิดบ้านแพ้ไปแบบสุดมันครับที่สามประตูต่อสองตารางคะแนนล่าสุดครับฮัมบูร์กครับแข่งสิบเก้าครับชนะสิบเสมอสองแพ้เจ็ดได้ยี่สิบแปดเสียสิบเจ็ดมีสามสิบสองคะแนนอยู่ที่ห้าของตารางส่วนด้าน เอ แซด อักมาครับแข่งสิบเก้าครับชนะห้าเสมอสี่แพ้สิบได้สามสิบเอ็ดเสียสามสิบแปดมีสิบเก้าคะแนนอยู่ที่สิบห้าของตารางวันนี้ครับฮัมบูร์กครับมาในแผน สี่ สาม สาม ครับมีทางด้านพอร์ตเวลครับเซตโก้ครับแล้วก็อีเลียสครับยืนเป็นสามประสานในแดนหน้าช่วยกันทำประตูส่วนด้าน เอ แซด อักมาครับมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับมีทางด้านวินซิโก้ครับยืนเป็นหน้าเป้าครับแล้วก็มีทางด้านเจโรครับกับเจเดนครับยืนซ้ายขวาช่วยกันเล่นเกมลุกฟอร์มห้านัดล่าสุดของทางด้านเจ้าบ้านฮัมบูร์กครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งนัดล่าสุดครับออกไปแพ้ให้กับวาไว้แบบสู้ไม่ได้เลยครับที่สี่ประตูต่อหนึ่งส่วนด้าน เอ แซด อักมาครับเสมอสองแพ้สามนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอกับเอ็มเอ็ดไปแบบสุดมันครับที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งคู่นี้ครับเจ้าบ้านครับดูดีกว่าครับทั้งฟอร์มห้านัดล่าสุดครับแล้วก็สถิติการเจอกันกับเรทที่เปิดมาวันนี้ครับผมมองว่าเจ้าบ้านครับชนะครับแต่คงยิงได้ไม่เยอะครับสกอร์ที่คาดว่าจบครับอยู่ที่ หนึ่งศูนย์ หรือไม่ก็ สองหนึ่ง ครับสรุปแนวทางที่เด็ดเฮียปั้นวันนี้ครับคู่แรกครับเป็นทางด้านบาเยิร์นมิวนิคครับคู่ที่สองครับเป็นทางด้านเวโรนา คู่ที่สามครับเป็นทางด้านบายาโดลิก คู่ที่สี่ครับเป็นทางด้านดาร์บี้เคาน์ตี้ คู่ที่ห้าครับเป็นทางด้านวีคอมวันเดอเรอร์ คู่ที่หกครับเป็นทางด้านปีเตอร์โบโรและคู่สุดท้ายครับเป็นทางด้านฮัมบูร์กส่วนใครครับที่อยากจะได้มากกว่าหน้าช่องหรือว่าอยากได้ตัว VIP จิ้มลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยครับก่อนจากกันไปครับอย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้กับทีมงานทีเด็ดฟุตบอล by เฮียปั้นทันเกมกันด้วยนะครับขอบคุณครับ